สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ นำเสนอโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ไม่หยุดคิดจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้เป็นโอกาสก้าวทันโลกมุ่งมั่นจุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสื่อสารทุกสถานการณ์สู่โลกโซเชียล
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ร่วมพิธีสมโภชองค์ผ้าป่าสามัคคีต่อเติมอาคารโรงเลี้ยง และบำรุงเสนาสนะวัดบางปอจังหวัดนราธิวาสวันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และคณะประกอบด้วยพลตำรวจโทพัฒนวุฒิอังคณาวินประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมพิธีสมโภชองค์ผ้าป่าสามัคคีเพื่อต่อเติมอาคารโรงเลี้ยงและบำรุงเสนาสนะณวัดบางปอตำบลบางปออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสโดยมีนายกูเซ็งยาวอาซัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส นายธนาวิทย์ชัยานุพงศ์อดีตนายกเทศมนตรีนครนราธิวาสพร้อมข้าราชการและประชาชนในพื้นที่กว่า ห้าร้อย คนร่วมให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวทักทายประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วยว่าการให้ความสำคัญและส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาในทุกศาสนาถือเป็นสิ่งสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นพื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรมที่พี่น้องอยู่ร่วมกันในหลายศาสนิกและจังหวัดนราธิวาสยังมีพื้นที่ติดชายแดนประเทศมาเลเซียพี่น้องชาวไทยเองก็อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียเป็นจำนวนมากจึงถือว่าดินแดนแห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งความหลากหลายซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะการทำนุบำรุงศาสนาทุกศาสนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงบ่ายพันตำรวจเอกทวีสอดองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกะหลูเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อประชุมขับเคลื่อนศูนย์บำบัดฟื้นฟูของตำบลอาสาให้เป็นขับเคลื่อนศูนย์ฟื้นฟูสภา พทางสังคมรวมถึงมีกำหนดการเปิดการแข่งขันฟุตบอลรวมพลังตำบลอาสาแก้ปัญหาชายแดนใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองราทาวรด้วยปฏิตาโนดกระโทผู้สื่อข่าวนราธิวาสรายงานเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้โปรดติดตามความคืบหน้าจากเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้